พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เห็ดนี่นะ ป่านี่มีแต่เห็ดอันนี้หลายหลาย สำหรับคน มักเบิ่งเห็ดเนาะ เกิดหลายขนาดเห็ดนี่นะค่อยสิทาย ให้พี่น้องพาพี่น้องย่างเบิ่งเห็ดนำกันเลยเนาะ ว่ามันมีหลายมีหน่อยส่ำใด อันนี้ก็คือ สถานที่ที่ย่างเลาะลิ้น ข่อยจะบ่เก็บแต่ว่าข่อยจะพาย่างเลาะชมเห็ด นำกันไปเรื่อยๆ เพราะว่ามาภาคตัวนี้ป่าตัวนี้เห็ด เห็ดชนิดนี้หลายที่สุดพี่น้อง นี่นะ ค่อยเห็นแต่เห็ดอันนี้แหละเห็ดชนิดนี้นะเกิดเต็มเกลื่อนป่าอยู่ลุ่มเพิ่นก็มีหมด เกิดหลายขนาดเลย ไปย่างชมป่านำกันไปเลยเนาะ สังเกตเบิ่งพี่น้องมีแต่เห็ดชนิดเดียวนี่ เห็นบ่น้ำนี่แถวนี่นะ สิพาย่างไปเรื่อยๆเด้อ อือฮึ นี่ อันนี้ก็แมน แต่ก็จะเฒ่าแล้วเนาะนี่ส่วนหลายเป็นแบบซี่เห็ดอันนี้นะ พี่น้องฮู้จักว่านี่มันมันเห็ดอีหยังกินได้บ่ พุ่นนะทางอยู่ลุ่มพุ่นก็ว่าหลายเห็ด เห็ดชนิดเดียวนี่นะ หลายที่สุดเลยแถวนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดพิษเนาะ ก็เลยบ่เอามือจับขอโทษเด้อถ้าสำหรับผู้ใดที่ว่าเบิ่งคลิปนี้แล้ว เห็นข่อยเอาตีนเตะเห็ด นี่ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่อยากจับเพิ่น พายางสมเลยแถวลุ่มพุ่นก็มีบักหลายเห็นบ่ได้เห็ดนะมีแต่เห็ดนะพี่น้องแถวนี้ ข่อยก็จะย่างไปเรื่อยๆเนาะ มาย่างเลาะลิ้นชมป่าป่าก็เป็นป่า ไม้แปลกหรือว่าไม้สน อันนี้เห็ดอย่างนี้นะนี่ ดอกสีแดงๆ มีแต่เห็ดแต่ว่าเห็ดชนิดนี้หลายขนาดนี้ หลายหลาย ขาหลายๆดอกหลายๆนี่ นี่นี่ ข่อยก็บ่เคยเก็บเห็ดอันแบบว่าไปกินจักเทื่อเนาะถ้ามาเฮ็ด YouTube ปีนี้ก็เลยฮู้จักว่าเขามาเลาะเบิ่งป่าเห็ด สถานที่ก็ร่มรื่นดีพี่น้อง กล้องข่อยก็อาจจะสีสั่นๆหน่อยหนึ่งเด้อเพราะว่า ก็บ่น้อยละสั่นหลายเติบ <laughs> เพราะว่านะ ย่างมาบ่ได้มีเซลฟอกเซลฟี่บ่มีไม้กันสั่นพร้อม ย่างไปเรื่อยๆย่างชมป่าแถวนี้มันจะมีเห็ดหลาย พาพี่น้องย่างเลาะป่าแล้วก็ เบิ่งเห็ดไปนำกันเนาะ ไผฮู้จักเห็ดอันใดที่กินได้ก็คอมเมนต์มาเลย ถ้ากินบ่ได้ก็บอก ในส่วนตัวแล้วก็บ่ได้เก็บเนาะ มีแต่พาย่างชมไปเรื่อยๆเนาะ อันอันนี้ก็แมนจะเฮ็ดอีหยังอันนี้นะ เกิดเป็นคู่กันเลยงามเลย เห็ดแบบนี้มีหลายเนาะแบบนี้นะ มีหลายพี่น้องนี่นะ เคยเห็นบ่ ย่างไปนี่เจอแต่เห็ดชนิดเดียวนี่แหละพี่น้อง หลายหลายเห็ดชนิดนี่นะ ก็บ่ฮู้ว่าแม่นเห็ดชนิดใด เกิดหลายคักพุ่นนะ เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่ แล้วสิย่างไปเรื่อยๆเนี่ยทางหน้านี่ก็มีเบิ่งไหม หลายหลายเห็ดอันนี้ พุ่นนะ ไปย่างไปเรื่อยๆอีกทางนั้น อันนี้ก็มีเห็ดแบบสิ เป็นดอกแข็งๆนี่ นี่ พ่อใหญ่กะ ย่างก่อน ไซจะว่าเห็ดอันนั้น โอ้ my god เจอเห็ด
เป็นลูก
พี่น้องจ๋านี่เห็ดที่กินได้ปะนี่ โอ้
ได้ว่าอะไรเนี่ย
my god look ป๊าดโธ่บ่เคยเห็นเห็ดตัวนี้จักเถื่อนี่นะ
คอนสนดีกว่า
อันนี้แม่นเห็ดขอนสนบ่จ้าพี่น้องจ๋า เก็บเก็บเก็บ อุ้ย
ข้อมือก็เต็มเลย
ป๊าดโธ่ ต้องแม่นแหละเห็ดขอนสน นี่
อืม
โอ้โห นี่พี่น้อง หลายแท้หลายว่ะ ป๊าดโธ่ คุณน่ะเป็นหมูอยู่นี่นะ เห็นว่านี่ เกิดคัก ป๊าดโธ่ หลายเลยพี่นะพี่นะข่อยข่อยย่างกายเนี่ยกำลังเกิดมาใหม่ๆพี่นะ เหยียบไปน้ำก็มีนี่ หลายหลายคุณนะ มาจ้ะพี่น้อง เก็บได้แบบนี้นะ โอ้ยตายใส่ถุงมือเก็บ โอ้ยจะมันงาม คุณนะ งามคักงามแน่ เห็ดขอนสนทางนั้น โอ้ย ปาดพี่น้อง เห็ดเห็ด ปาดเท่านี้ หาก็ได้เจอ หลายแท้หลายว่า บานแน่แล้วก็มี ทางนี้ก็มี โอ้มันอยากแก่แน่แล้วเนาะเอ้า ว่าเป็นหยัง คุณน่ะ อือหือ สวยงามหลาย โอ้ยคนบ่เคยเก็บเห็ด <laughs> หักหมดบ่เอาตัวนี้ <laughs> โอ้ย คุณน่ะ เก็บเอาหมดเพิ่นว่า
เอาหมดแล้วแหละ จงไว้อย่างเงี้ย
นี่พี่น้องงามๆทั้งนั้นเลย นะพี่น้อง งามๆเลย เก็บใส่กระตาเลย โอ้โห งาม ป้าดโธ่งามคักอะพ่อ เป็นปุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย หลายหลายเห็ดอันนี้นะ มันเกิดเป็นหมู่อยู่ในแถวนี้นะ เบิ่ง เป็นหมู่อยู่พุ่นนะ มีแต่เห็ดอันนี้กำลังปรุงใหม่ๆก็ก็มีตัวเฒ่าแล้วก็มีค่อยก็เอาแต่ตัวมันบ่ทันเฒ่าเนาะ พี่น้องจ๋าเบิ่ง เห็ดอันนี้นะหลายขนาดเลย พี่นะ มันกินได้บ่นี่นะตัวนี้ ขาน้อยบ่เคยเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย เคยสิมันเห็ดผิดเนาะ เบิ่ง นี่ เพิ่นเกิดปักกะหลายพุ่นนะ เต็มแถวนี่ สะอ่อนคัก ทางพุ่นก็มีพี่น้อง เดี๋ยว พามาเบิ่ง นี่ค่อยสิ ให้เบิ่งใกล้ๆ นี่นะ มันเป็นเห็ดเผิ่งเลือดบ่รู้ว่าจังใดกินบ่ได้เนาะ อาจจะกินบ่ได้เพราะว่ามีหลายคน ตายย้อนเห็ด เผิ่งนี่ก็หลาย ค่อยก็เลยสะอ่อนนะความเพิ่นเป็นเกิดปากกะหลายเมืองพี่น้องจ้ะ บักกะหลายพุ่นนะเห็ดอันนี้นะ โอ้ my god ข้างนี่อีก โอ้ my god หลายขนาดเลย พุ่นนะ เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่ มีสองสีเออ สีขาวๆสิก็มี แล้วก็เป็นสีแดงๆสิก็มีนี่ นี่ สีเป็นตาย่านพุ่นเนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้กับบุมีอย่างไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กุ้งมีLAOusa เลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาคลิปหน้าต่อไปจะถ่ายเฮ็ดอย่างมาให้เบิ่งอีก ติดตามนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ถ่ายคลิปตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่งว่า เฮ็ดนี่หลายคักพี่น้องเอ้ย ท่านกินได้นี่มาเก็บน้ำกุ้งมีเด้อ ปลาก็เป็นแบบนี้แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง เห็นบ่ ขี่รถมาแต่บ้านสี่สิบห้านาที มาเลาะลิ่นเลาะเก็บเห็ดเลาะเบิงเห็ดไปเรื่อยๆป่าก็เป็นตาสะอ่อนคัก สะอ่อนแต่เห็ดสนิทนี่แหละหลายคักพี่น้อง เห็นบ่นี่แต่คิดว่า อ่า คือสิกินบ่ได้ข่อยบ่ได้เก็บเมื่อจักดอกเลยเห็นบ่นี่ถ้าพี่น้องผู้ใดฮู้กะช่วยคอมเมนต์ช่วยอ่า ใต้คลิปให้ในเด้อว่า มันเป็นเห็ดชนิดใดเนาะครั้งแรกที่ข่อยเข้าป่ามาข่อยเฮ็ดอันน่ะ YouTube ปีนี้ข่อยก็เลยเฮ็ดว่ามาถ่ายหาเห็ด เพราะว่าอยู่รัฐข่อยมันจะมีป่าแบบสิหลายเฮ็ดให้ข่อยอยากมาซอกหาเห็ด โอเค พี่น้องขอบใจหลายๆ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขสม